มาดูกรณีของ BTS นะครับล่าสุดคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญากรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี ที เอส ซี แล้วก็เป็นผู้อำนวยการใหญ่สายธุรกิจ Move ของ BTS Group Holdings ก็เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่ได้เข้าพบคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วนั้นก็ได้ข้อสรุปมานะครับว่าหนี้ที่กรุงเทพมหานครจะชำระค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงก็คือโครงการ โอ แอนด์ เอ็ม จากรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยให้กับทาง BTS วงเงินรวมกว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทก็จะมีการแบ่งออกเป็นสามระยะนะฮะสามระยะของการจ่ายหนี้ประกอบด้วย
ครับระยะที่หนึ่งหรือว่าส่วนที่หนึ่งนะครับคาดว่าจะชำระได้ภายในเดือนนี้นะครับหรืออย่างช้าภายในต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งเป็นหนี้ตามคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดนะครับที่ตัดสินให้กทมต้องจ่ายค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงหรือว่างาน โอ แอนด์ เอ็ม นะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายที่หนึ่งและก็ส่วนต่อขยายที่สองนะครับก็เม็ดเงินนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทอันนี้ก้อนแรกก่อนนะครับเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้านะครับ
ซึ่งก้อนแรก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านตรงนี้รวมดอกเบี้ยแล้วใช่ไหม
รวมแล้วครับ
เป็นไปตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุด
อ่าใช่
ที่ได้มีการพิพากษาคดีมาแล้ว
ครับ
<coughs> แล้วก็จะเป็นในส่วนของ การชำระนะครับค่างาน โอ แอนด์ เอ็ม
อือหือ
สำหรับส่วนต่อขยายที่หนึ่งที่มาสิ้นสุดเอาพฤษภาคมปีหกสี่
อ่าใช่
แล้วก็ส่วนต่อขยายที่สองเนี่ยก็คือนับตั้งแต่เมษายนหกสิบ
ครับ
ถึงพฤษภาคมหกเจ็ดฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือ
อือหือ
นะอย่างส่วนต่อขยายที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีส่วนของปีหกห้า
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้วก็ปีหกห้านี่อยู่ระหว่างการพิจารณา
อ่าใช่
ของศาลปกครองชั้นต้น
ครับ
นะแล้วก็มันก็จะมีจากปีหกห้ามาจนถึงปัจจุบันที่ตรงนี้ยังไม่ได้มีการฟ้องร้องกัน
ครับ
อ่ะอันนี้ก็เลยนำมาสู่ระยะที่สอง
อ่า
นะหรือว่าส่วนที่สองเป็นยังไง
อ่าส่วนที่สองก็คือจะเริ่มมีการทยอยจ่ายในช่วงของต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยจะแบ่งส่วนที่ฟ้องฟ้องร้องอยู่ในศาลศาลปกครองนะครับและก็ส่วนที่ยังไม่ได้ฟ้องนะครับก็คือหนี้ค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงนะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนปีหกสี่ถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวในเส้นทางส่วนต่อขยายที่หนึ่งและก็ส่วนต่อขยายที่สองนะครับอันนี้เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทอันนี้คือหนี้ที่อยู่ในศาลปกครองอยู่ขณะนี้และก็หนี้ก้อนก็คือหนี้ค่าจ้างการเดินรถและซ่อมบำรุงในส่วนต่อขยายที่หนึ่งและสองนะครับ ที่ค้างชำระตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีหกห้าถึงมิถุนาปีหกเจ็ดนะครับก็เป็นเงินอีก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาทคิดเป็นมูลหนี้โดยรวมนะครับทั้งสองก้อนนี้จะอยู่ที่ สามหมื่น ล้านบาทอันนี้เป็นส่วนที่สองนะที่คาดว่าต้นปีหน้าจะได้รับการชำระคืนนะครับ
ส่วนที่สาม
ครับนะส่วนที่สามก็คาดว่าจะสามารถจ่ายได้ครบภายในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือปีหน้าเป็นต้นไปนะครับซึ่งเป็นค่าจ้างการเดินรถและซ่อมบำรุงส่วนต่อขยายที่หนึ่งและส่วนต่อขยายที่สองในอนาคตนะครับนับจากตั้งแต่ปัจจุบันนะจนสิ้นสุดสัมปทานคือปีสองพันห้าร้อยแปดสิบห้านั่นก็หมายถึงว่าตั้งแต่ หลังจากมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับไอ้ตรงนี้นะครับที่กทมและบริษัทกรุงเทพธนาคมหรือว่าตัวของ เค ที นะครับยังไม่ได้จ่ายและก็จะเป็นหนี้ในอนาคตต่อไปนะครับโดยปัจจุบันนะครับทางกรุงเทพธนาคมไม่สามารถชำระค่าจ้างเดินรถได้ตามสัญญาดังนั้นกทมจึงต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณาเรื่องดังกล่าวก่อนจะเสนอของเข้าเข้าต่อสภากทมเพื่อตั้งงบประมาณประจำปีสำหรับจ่ายค่าจ้างเดินรถให้กับ BTS นั่นเองนะครับ
ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงหกพัน ล้านบาทต่อปีนะก็อย่างที่บอก
ครับ อืม
กรุงเทพธนาคมเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะชำระได้
อ่าใช่
ตามสัญญา
อ่า
ก็จึงต้องมีการเสนอเรื่องต่อสภากทม นะ เพื่อตั้งเป็นงบประมาณประจำปีสำหรับการจ่าย ค่าจ้างเดินรถดังกล่าว
อืมอ่านะครับ
ทีนี้ต่อเนื่องมาถึงการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นของ VGI วันนี้ใช่ไหม
อ่าวันนี้ครับ
ก็เป็นการประชุมในวาระ สำคัญ นั่นก็คือเรื่องของการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับบุคคลในวงจำกัดก็คือ private placement จำนวนไม่เกิน แปดพันแปดร้อยห้าล้านสี่แสนแปดหมื่นสามร้อยสามสิบสี่ หุ้น
อือหือ
ก็คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยตกอยู่ประมาณ สี่สิบสี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่ราคาเสนอขายหุ้นละ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์
อืม
รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดล้านสองแสนสองหมื่นห้าร้อยเอ็ด บาท
อืม
อันนี้เอาตัวเลขให้มันละเอียดสักนิดหนึ่ง
อ่า
สำหรับ สี่ กองทุน
ครับ
ที่จะได้รับการจัดสรรหุ้น พี พี ของ VGI นะ
ครับ
ประกอบด้วย หนึ่ง คือกองทุน ซี เอ ไอ Optimum Fund
ครับ
นั่นก็คือ Capital Asia Investment สอง คือกองทุนสีสุข Alley Limited
ครับ
สาม คือกองทุน อาเซียน Bounty และ สี่ อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญกองทุน Opus Charter Issuances
อืม
สี่ กองทุน
ครับ
บาท ห้าสิบ นะ หมื่นสามพัน
ครับ
กว่าล้าน
อืม
ก็เป็นดีลที่น่าสนใจนะฮะ ตามที่เราเคยนำเสนอกันไปก่อนหน้านี้ ว่าถึงขั้น BTS
อือหือ
ยอมลดสัดส่วนการถือครองหุ้นใน VGI ซึ่งถือเป็นบริษัทลูกรัก
อ่า
จากเดิมถืออยู่ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
มันเหลืออยู่แค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็เปิดทางให้ สี่ กองทุนนี้หากว่าถือรวมกัน แต่ย้ำนะว่า
อือหือ
สี่ กองทุนนี้เป็นคนละนิติบุคคลกัน
อ่าอ่าใช่
ฉะนั้น ไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกันที่เข้ามาในลักษณะของ acting in concert
อืม อ่าอ่าใช่
นะฮะเขาแยกกันมานะเป็น
อ่า
สี่ กองทุนที่แยกกันมาไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันนะฮะ
ครับ
ก็เข้ามาแต่ว่าถ้าดูสัดส่วนแล้วเนี่ย
ครับ
จากการเพิ่มทุนในครั้งนี้ภายหลังจากธุรกรรมแล้วเสร็จ
อือหือ
สี่ กองทุนจะถือหุ้นอยู่ที่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกองสี่กองทุนใหญ่นะครับและที่สำคัญนะครับในแง่ของการเพิ่มทุน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทที่ว่านี้นะครับน่าสนใจนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักๆนะครับก็มี สองสาม วัตถุวัตถุประสงค์นะครับหลักๆเบื้องต้นเลยตอนนี้เริ่มดำเนินการไปแล้วก็คือเรื่องของการ เสนอนะครับในแง่ของการเป็นผู้ขอใบอนุญาตนะครับ Virtual Bank หรือว่าธนาคารไร้สาขาซึ่งทาง วีจี
อืม
ไอ ก็จะมีกลุ่มพันธมิตรของ VGI นะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพกลุ่ม C Group นะครับจากสิงคโปร์บริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของแบงก์ชาตินะในแง่ของการให้ใบอนุญาต ของไลเซนส์เรื่องของ ธนาคารไร้สาขาหรือว่า Virtual Bank นั่นเองนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกกลุ่มก้อนพันธมิตรใหญ่นะฮะเพราะมีทั้งแบงก์กรุงเทพทั้ง
ครับ
C Group
อืม
เครือสหพัฒน์แล้วก็ไปรษณีย์ไทยด้วย
ครับ อ่าใช่
นะแล้วก็ VGI เนี่ยก็คงจะไปมีบทบาทสำคัญในเรื่องของแพลตฟอร์มในเรื่องของระบบในเรื่องของงานด้านดิจิทัล
อ่าใช่
แล้วก็ในเรื่องของการโฆษณา
อ่าใช่ครับ
นะฮะที่เกี่ยวข้องกับ Virtual Bank
อืม
กลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่มากๆอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ อือหือ
น่าสนใจในแง่ของการเพิ่มทุนนะครับของ VGI ที่ราคาบาท ห้าสิบ สตางค์
ครับ
เทียบเคียงกับราคาบนกระดานปัจจุบัน สองบาทแปดสิบสอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าราคาหุ้น VGI เนี่ยเริ่มขยับปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะฮะก่อนที่จะมีความชัดเจนในเรื่องของการเพิ่มทุนจากระดับประมาณสักหนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์พี่สุประชัย
ครับ
ขึ้นไปสูงสุดรอบนี้เนี่ยมันเคยไปแตะทะลุสามบาทนะ
โอ้โห
แล้วก็มีการขายทำกำไรออกมานะฮะก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณสักสองบาทสี่สิบ
ครับ
สองบาทสี่สิบห้า
อืม
แล้วก็ขณะนี้เริ่มมีการขยับปรับตัวกลับขึ้นมานะอยู่ที่สองบาทแปดสิบสอง
ครับ
เอาละเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าราคาเพิ่มทุนนั้น
อือฮึ
ต่ำกว่าราคากระดานอยู่มากพอสมควรแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นราคาที่คิดคำนวณกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะ
อ่า อ่าใช่ใช่
แล้วก็ดู การตอบรับ
ครับ
ของตลาดเนี่ย
อือหือ
จะตอบรับเป็นบวก
อืม
มากกว่าเป็นลบ
อ่าใช่
เพราะราคาหุ้น VGI เนี่ยแม้มีความชัดเจนในเรื่องของราคาเพิ่มทุนแล้วแต่มันยังขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
ฉะนั้นนั่นเองก็แปลว่าทำไมฮะ market expectation
อือหือ
คือเขาให้ ความคาดหวัง
อ่าอ่าอ่า
ใส่ความคาดหวังเนี่ยไปอยู่ที่สี่กองทุนใหม่
อ่าใช่สี่กองทุน
ที่เข้ามา
อ่าใช่
นะแล้วก็บนหลักการว่าถึงขั้น BTS ยอมลดสัดส่วนตัวเองลงมา
อืม
อ่าฉะนั้น BTS ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ยอมลดสัดส่วนมันก็เป็น
ครับ
sentiment ที่ถูกส่งต่อมายังผู้ถือหุ้นรายอื่น
อ่า
นะ
ครับ
ว่าแม้จะมีกองเอ่อมีผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามาที่ราคาเพิ่มทุนบาทห้าสิบแต่ก็น่าจะเข้ามาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ
ครับ
VGI ได้อย่างมีนัยสำคัญนะฮะราคาหุ้นจึงตอบรับเป็นบวกมาตลอดอย่างต่อเนื่อง
อ่าอ่านะครับอืม
นะโอเค
นะฮะ
ประมาณนี้
ครับ
ก็เดี๋ยวดูนะฮะผลการประชุมออกมาจะเป็นอย่างไรแต่ก็คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะดูจากสัดส่วนการถือหุ้น
ใช่สัดส่วนการถือหุ้นไม่น่าจะมีปัญหาและที่สำคัญที่ปรึกษาทางการเงินอิสระเนี่ย
อืม
เหมาะสมทุกอย่างนะ
ครับ
ราคาก็เหมาะสม
อืม
การทำธุรกรรมขายให้กับสี่กองทุนนี้ก็เหมาะสม
อืม
อันนี้ทาง ไอ เอฟ เอ ที่ออกมานะครับ
ก็เหมาะสมทั้งการเพิ่มทุนเหมาะสมทั้งราคา
ครับอ่า
เหมาะสมทั้งผู้ที่จะเข้ามาเพิ่มทุน
อ่าใช่นะครับ
โอเคตามนั้น
ครับ นะฮะ